สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปพบกับวิธีการเก็บเกี่ยวข้าวแน่อยากรู้แล้วสิว่าเป็นยังไง งั้นตามพวกเราไปดูเลยค่ะ
ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญของประเทศไทย ทั้งนี้เพราะการเกษตรส่วนใหญ่ของประเทศปลูกข้าวเป็นพืชหลัก ปัจจุบันข้าวยังเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ แต่ข้าวที่ผลิตต่อไร่ส่วนมากยังมีผลผลิตต่อไร่ต่ำอยู่ การผลิตข้าวในปัจจุบันเกษตรกรมีความจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีมากขึ้น ทำให้ต้นทุนในการผลิตเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย เนื่องจากประชากรโลกนับวันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่การผลิตอาหารสำหรับการบริโภคนั้นมีเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ประชากรโลกที่กว่าครึ่งหนึ่งของประชากรโลกบริโภคข้าวเป็นหลัก และกว่า 60% ของประชากรในแถบเอเชียที่มีความต้องการในการบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักทุกวัน โดยเฉพาะประเทศไทยแล้ว นิยมบริโภคข้าวมากกว่าประเทศอื่นๆในโลก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ที่เขากำลังเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะลองไปสัมภาษณ์คนที่เกี่ยวข้าวดูนะคะ ว่าเขามีวิธีการเกี่ยวข้าว หรือทำเกี่ยวข้าวกันยังไงนะคะ ตามพวกเราไปเลยค่ะ
ค่ะ
คุณป้าคะคุณป้ามีวิธีการเกี่ยวข้าวยังไงคะ บอกวิธีเกี่ยวหน่อยได้ไหมคะว่าทำยังไงต้องจับยังไง
เกาะ
แล้วก็
จ้ะ
เอา
แล้ว
คุณถาม
วิธีการสังเกตว่ามันเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวยังไงเหรอคะ ต้องดูตรงไหนมัน
ดูเม็ดมัน
ต้องดูยังไงคะป้า
มันจะเป็น
ข้าวเจ้าเป็นข้าวขาว
แล้วข้าวเหนียวเหรอคะ
ข้าวเหนียวมันละลาย
นี่คือข้าวเจ้าใช่ไหมคะ
ได้
จ้า
แล้วคุณป้าเกี่ยวข้าวแต่ละวันนี้ใช้เวลานาน คะส่วนใหญ่หมด
หนึ่งงาน 4 ชั่วโมง
ประมาณ
4 ชั่วโมงนี่คือเกี่ยวคนเดียวหรือว่ายังไง
สี่คน
เกี่ยวสี่คน คนละชั่วโมง
ค่ะขอบคุณค่ะป้าขอบคุณค่ะ
จ้า
หลังจากที่เราได้เรียนรู้การเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ และนี่คือขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญนะคะ คือการสีข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปถามคนสีข้าวดูนะคะ ว่าวิธีการสีข้าวยังไงค่ะ เดี๋ยวเรา ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อคุณยายบุญหลายโมคำค่ะ
ค่ะการ เทคนิคการสีข้าวนี้มีวิธีการสีข้าวยังไงคะ
เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้เอาอย่างนี้มาเมื่อก่อนเราก็พาดเอา เราก็พาดเอาเหมือนในเมื่อก่อนไม่ได้ทำอย่างนี้แต่ทุกวันนี้ก็มีอย่างนี้มาเราก็เลยไม่ได้พาด
รถสิ
รถเกี่ยวข้าวมันก็มีทุกวันแต่เราไม่จ้างเพราะว่า ไม่ มันทำมันเป็นอะไรแล้วมันร่วงลงเยอะ
อ๋อข้าวคือว่าข้าวมันเสียหายเยอะ
จ้ะเราก็เลยไม่ได้เอาเข้ามา
อ๋อค่ะแล้วรถสีข้าวที่จ้างมานี้ จ้างมานี้เท่าไหร่คะ
ก็เขาก็คิดเป็นร้อยร้อยละ40 บาท
ร้อยร้อยมา
ร้อยมาแต่40 บาท ก็1,000ก็เท่ากับ400 บาท ค่าจ้าง เกี่ยวที่มันก็แพงทุกวันนี้มันวันละ300 บาท ยายหลายก็เลยไม่จ้างยายหลายก็เกี่ยว จบได้หรอ
ขอบคุณตอนนี้รถสีข้าวก็กำลังจะทำงานนะคะ
ค่ะ ฮะ
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ากว่าเราจะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนี่มันยากขนาดไหน ค่ะตัวดิฉันเองนะคะ ก็เป็นผู้ที่เคยกินข้าวอย่างทิ้งขว้าง แต่ในวันนี้ดิฉันได้มาสัมผัสชีวิตการทำงานของชาวนา ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนั้น ดิฉันก็รู้ซึ้งถึงข้าวแต่ละเม็ดเลยค่ะ ชาวนาต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย เพื่อที่จะได้นำข้าวแต่ละจานมารับประทานนะคะ
อาชีพชาวนาเปรียบเสมือนหนึ่งเสาหลักของชาติ ถ้าหากไม่มีชาวนาเราจะหาข้าวทานได้อย่างไร
ดังนั้นเราจึงเห็นความสำคัญของชาวนา และความสำคัญของข้าว ไม่กินทิ้งกินขว้าง ดังคำกล่าวที่ว่า
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำๆ ค่ะ วันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอ การติดตามชีวิตของชาวนา ในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
จะดำแจ่มว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม จะดำแจ่มว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม